สวัสดีครับ บ่าวบอยขอกราบสวัสดีพี่น้องครับแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกคนครับมื้อนี้บ่าวบอยครับ มา เลาะเบิงหน่อไม้อีกมื้อนึงครับ มากับพี่ห้อยดินกับพี่โจครับแต่ว่าพี่โจกับพี่ห้อยดินเพิ่นไปอีกคนละหม่องนะครับ บ่าวบอยมาเลาะเบิงอีกฝั่งทั้งหนึ่งนะครับ ผมพี่น้องจังใดมื้อนี้ สิได้หน่อไม้หน่องามๆบ่นะครับสิมีหน่อนางดินให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันบ่มาติดตามกันครับผมขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ หน่อไม้หน่อแรกครับพี่น้อง เอาได้บ่บูครับผม ค่าต่อครับค่าต่อ มีแต่ต่อมีแต่ต่อเลย โอ้ย เท่าไหนก็เอานะครับ โอ้ยโอ้ยได้แต่โกนเฮ็ดโจกโวกอยู่ <laughs> โอ้ยตายแล้ว ริมนอเตากันครับผมพี่น้อง ครับผม อืมอ่อนๆครับผมพี่น้อง นอยังงามนะครับ ครับผม โอ้สับบถนัดพี่น้อง ข้างบนเป็นน้ำครับน้ำตันไว้ครับ เสียบลงยันน้ำตำมือครับผม ครับผมนอนงามๆครับ อีกหนึ่งนอครับ โอ้ยจะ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  โอ้ หากฟอยหลายขนาดเลยครับ เป็นด่านเป็นด่านนี่ครับผมพี่น้อง สองนอครับผมพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้อง สองนองามๆมาเลยครับ นี่ครับผม อีกหนึ่งนอครับ โอ้ยเพื่อนครับผม สวยๆครับผมขาวๆครับ โอ้นอนนี่ก็งามครับผม โอ้ได้แต่ปลาย มาเลยหนึ่งนอ อีกนอในนอใหญ่นอหนึ่งครับ นี่ โอ้นอนี่ แบบใหญ่แล้วครับหนอกใหญ่แล้วครับ นะครับผม งามๆครับพี่น้อง โอ้เตานี่ก็งามพี่น้องครับ ครับผม เตางามนี่ครับโอ้นอนนั่งดินนอนนึงครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งกันครับแบบนี้ครับพ่อน้องคนสีงามบ่ครับผม หาเหงาเพิ่นก่อนครับเพิ่นเหงาไปทางใดครับ ครับผม โอ้ โอ้ต่อไผ่ครับผม ต่อไผ่ครับ ครับผมพี่น้องอุ้ย นอยางงามเลยครับ นอใหญ่งามงามเลยครับ ที่สับเอาเลยครับแบบนี้ครับ อึ๊บ ฮึบ โอ้ย ได้แล้วครับ นะครับผมพี่น้องขาวจั่วเลยครับผม นอนนั่งดินกำลังโพครับ นอนแดงๆเลยครับผมพี่น้อง เกิดอยู่ทั้งขั้นคู่ครับผม เดี๋ยวมาเอาน้ำกันครับพี่น้องครับ ดินแข็งแข็งครับ โอ้ยนอน โอ้ยพี่น้องเลย นั่งไม่ก่อนพี่น้อง บ่มีหมองมนครับผม ขาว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  นะครับพี่น้องครับ น้องขาวๆงามๆนะครับ อุ้ยสับอ่อนผลพระเจ้าพี่น้อง อุ้ยอ่อนอีหลีครับพี่น้องสับอ่อนอีหลีครับ ขอบคุณนะครับ เสียมเปิ้ลครับผม นี่มีแต่ตาเต้าครับพี่น้อง นอพี่น้องมันเอาไปหมดแล้วครับพี่น้องมันเข้ามาแล้วครับว่านนี่บ่าวบอยบ่ได้มาสดนี่ครับผม ว่านนี่บ่าวบอยไปป่าไม้ดงมาครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้บ่าวบอยก็มาถึงย่างไปข้างหน้า พี่น้องเพิ่นอยู่ข้างหน้าสามคนครับ ก็เลยได้งูกลับ งูออกมาครับผม วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่มาหากินมาพอพี่น้องคือเก่า ฮึบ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  ไปเบิ่งไปลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นี้ด้วยครับ ขอบคุณ ผู้ที่ติดตามเข้ามาใหม่ครับ ทุกคนเลยครับผมพี่น้อง เขามาให้กำลังใจให้บ่าวบอยครับ เมื่อก่อนนี่ บ่าวบอยลวดมึงนี่แล้วครับผมพี่น้อง หลังเกาะ เอาง่าไหมโอ้ยพี่น้องบักตายไปครับนี่ แหลมๆเนี่ยครับ มุดมุดไปเนี่ยครับ แหลมๆครับเกาะเอาหลังบ่าวบอยอุ้ยจนเป็นขว้างหมด เหนื่อยจริงๆ ปลาผือครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีครับผมช่วงเช้าๆ ช่วงเช้าๆสวยๆครับ <laughs> แต่ว่าเช้ากะทิ บ่เช้าปานใดอู้ยบักหอยพี่น้อง มันบักหอยเพิ่นตายครับ หอยจูบครับ หอยจูบหอยจูบพี่น้องครับ เป็นหอยโคโลเคเลอยู่ครับผม น้ำเพิ่นบกนะครับ โอ้พี่น้องเกือบบ่ย่างขึ้นมาเบิ่งเทิงคู่ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับผม มาเบิ่งหน่อไม้เทิงคู่ครับหน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องผม หน่อนางดินครับพี่น้อง หน่อนางดินหน่อนางดินหน่อบักใหญ่เลยครับ พุ่นแล้วครับผม เห็นแต่ปลายครับพี่น้องเห็นบ่ครับพุ่น โอ้ยโศกดีโศกดีโศกดีมากๆเลย นะครับเดี๋ยวบ่ไป เอานอนนั่งดินนอนนี่น้ำกันครับผมพี่น้องครับ มาเบิ่งน้ำกันครับที่นอนใหญ่บ่ครับผม อืมออกไปอยู่ทางใดเนาะพี่น้องก็อวยครับ นอนเถอะเถอะเนิงมาบางทีเนาะพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ ปลายเพิ่นใหญ่อยู่เด้ครับผมพี่น้องเราเพิ่นก็เกิดห่างก่อน้ำครับ หาพี่น้องงามอยู่ครับผม เฮ้ยพุ่นนะ งัดออกเลย น้ำกันครับ อุ้ย ขาวๆเลยพี่น้อง เกือบบซองเบิ่งครับผม เกือบกายปัดกายปัดไปซื้อๆที่พี่น้อง ขออนุญาตเอาลูกไปนะครับพี่น้อง โอ้ย งามบักงามนึงพี่น้องผม อืม โอ้ยนอนนี่พี่น้อง โอ้ ว้าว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  เปิดนอนนี่พี่น้องผม ปูดแปดปาด ปูดแปดปาด ก้นเรากระทมไว้คือเก่าครับผมพี่น้อง อุ้ยสุดยอดเลยครับน้องไม้นอนนี่ งามแห้งครับผมพี่น้องโชว์อีกรอบนึงครับ <laughs> มันบ่มีน้องไม้ครับผม <laughs> นอนนึงครับพี่น้องครับ นะครับน้อง โอ้ขาวๆครับพี่น้องครับ นะครับผม มาขอแม่เพิ่นมา หาหน่อไม้ครับ
เอาคือได้ตัวน้อยใหญ่ๆไปใส่
<laughs> ผมก็เอาอยู่นี่
บ่
ผมหมดเอาอยู่นี่มาหัน
แม่สิได้อีหยังมึงแน่ไปหยัง
ใช่ไหม
<laughs> จะน้อยใหญ่ๆ
นี่แม่นอนนึงลูกเห็นอยู่นี่ครับ
ใส่
นี่นี่นี่ นี่
ตาดีทีเดียว
นอนองามอยู่เด้ลูกเอาอยู่หันมานี่ลูกเดี๋ยวไปลูกเห็นอยู่นี่นี่เสื้อนี่ครับ
คือบ่ซับเอาสัน
นองามอยู่ แม่เอาเลย แบ่งกันลูกพ่อได้กินอยู่ <laughs>
ใส่ล่ะ
เห็นไหมครับ
แม่คือบ่เห็น
มันเป็นขาวๆดอก
โอ้คุณ ตาดี
แม่เขาทั้งพุ่นก็ได้เขาทั้งอันหรือเขาทั้งนี้ก็ได้ผมว่าทั้งนี้แหละมันสีอันนี้กว่า
นี่บ่ใส่ ไม่มีบ่
หืมมันเป็นนอขาวๆได้ไหม
นี่บ่
นอขาวๆเรียวๆขึ้นดอก
ตาดี
โมแมน อยู่ฟังทั้งพุ่นบ่
ได้บ้านไหนน้องสั่งนี่บ่
แม่นครับแม่อยู่สีคูนบ่
แม่นผู้ใดเนาะ
อืม
มันปิดหน้าเว้ย
อัน พวกไอ้ทีมงานหมอลำนะครับพี่ยศนะพี่ยศนะ
อ๋อมากับสมยศนี่บ่
แม่นครับ
ยศมาอยู่บ่นี่
มาอยู่ครับ
โอ้
ไอ้ บ่แม่นเพิ่นอยู่อีกส่วนหนึ่งบ่ครับ
ไปทางไหนทางนี้บ่
เพิ่น เพิ่นไปทางแต่ว่าเพิ่นไปทางหิมเซ่เพิ่นไปเลาะน้ำหิมเซ่เพิ่นบ่ได้รอน้ำหนอง
โอ้หาทำไมเก่งตัวเพิ่นมาหาน้ำเส นี่นอเดียวกันอยู่บ่ล่ะ
บ่ครับแม่คนละนอ
แม่มาแต่ฟังทำผุนบ่มีหยังเลาะซื่อ
ผมว่าอยู่อันนั้นผมว่าสิไปหั่นล่ะพอดีผมได้ยินเสียงแม่บอกบอกกันผมก็เลยมาหลบมาทั้งพี่ ก็มาเลยเออเลยลงมาซองเบิ่งกันเลยเห็นสองสามนอนอนั่งดินก็เลย
หมอลำเนี่ยจะมาหาหน่อไม้เก่งแท้
<laughs> หาไปสั่นแล้วครับแม่
คนละอัน ผู้ใดกินเนาะ
ครับ
ผู้ใด
ช่วงนี้มันก็หาเนาะผู้ใดก็หาหมดเนาะครับเนาะหน่อไม้มันหายากไหม
อย่าว่าจะเจ้าจะคอยเถอะ มันเอาหยากยามนี่
หน่อไม้มัน เกิดยามนี่มันเอายากนำแล้วก็มันมีหน่อยนำแล้วคนก็หาหลายนำ <laughs> อุ้ยแม่ได้นอนนั่งดินครับครับผมพี่น้องเมื่อมึงนับกันครับ อุ้ยแม่เป็นตาอ่อนเถอะ
อ่อนแล้วแม่ขี้ขานไง
อุ้ยหนอบักใหญ่หนึ่งตาเสียดายเถอะ
แม่ขี้ขานกล
อุ้ยพี่น้องแม่เราสับเอาอ่อนๆครับ แม่เราบ่ทันเราไงบ่ถนัด <laughs> แม่ไงบ่ถนัดครับเห็นแล้วบ่แม่เออนั่นแหละครับนอนนั่นล่ะ
ขาด
<laughs>
แม่
เดี๋ยวไปหาอีกครับผม ข้าได้เติมกัน
จ้ะ
โอ้ย <laughs> สับเปิ้น ต้องตายบายบาย พี่น้อง สับเปิ้น เสียบเปิ้นครับเสียบเปิ้น โอ้ยเสียวหลายนี่ อีน้องเอ้ย หนอบักงามหนึ่ง โอ้ย พุ่นนะครับพี่น้อง หนอบักไงครับเสียเปิ้นเลยครับผมนะ เอ้ยเสียหลายเสียหลาย เสียหายหลายแสง ย่างออกมาตำปลา หมุนปลาออกมามาเห็นรถพี่น้องเพิ่นสองคันครับ เพิ่นมาหาหน่อไม้ครับผม ครับผมผลงานมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผมพี่น้องครับ นอนนั่งดินครับงามๆครับผม นอนนั่งดินงามๆครับ เดี๋ยวนอนนั่งดินสามสี่นออยู่ครับพี่น้อง ครับงามๆอ่อนๆครับผม พอได้กินอยู่ครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณความมาความแพงที่พี่น้องมอบให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานแล้วก็พี่หัวดินที่อีสานครับมื้อนี้ฝากตอน พี่น้องไว้สำนีสกอนครับพบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขคนครับผมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ